อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับวันนี้รุ่งรุ่งชาลีฟาร์มนะครับนะ เออจะมาทำการใส่เชื้อเห็ดนะครับนะเชื้อเห็ดละโงกนะครับนะ เชื้อเห็ดละโงกเหลืองที่เราทำมานะครับเราดูดิครับ อ่าดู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 ความความวิ่งของอ่าเชื้อราของเห็ดเห็นไหม โอ้โหขาวมากเลยครับนะขาวมากเลยนี่แห้งเลยนะครับนะจะใส่ในเชื้อต้นยางนาเห็ดมีเห็ดเผาะด้วยครับเห็ดเผาะหนัง อ่าละโงกเหลืองนะครับแล้วก็เห็ดละเห็ดโคนคนคนหมูนะนี่นะครับโอ้โหดูดิครับนะ เป็นก้อนสวยมากเลยนะครับนะก้อนสวยมากก็จะทำให้แต่ว่าสิ่งหนึ่งครับนะที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาให้อีกอย่างนึงก็คือ ความหล่อ ใส่ความหล่อแล้วก็ใส่ใจไปด้วยนะครับได้ ไม่ใช่ครับพูดเล่นครับพูดเล่นก็คือผมจะเติมแบบผมจะราดเชื้อให้ก่อนอีกทีหนึ่ง อ่ะเจ้านี้ผมต้องทำให้พิเศษหน่อยนะครับนะเป็นน้องรักนะครับนะที่บึงกาฬ อ่ะบึงกาฬก็ ครับนะเล็กๆนะครับนะสองสามร้อยต้นนะครับนะก็ นี่นะครับนะผมก็จะใส่บัวไปนะก็คือนี่คือน้ำนี่เชื้อเห็ดอีกอย่างนึงนะเชื้อน้ำ เชื้อน้ำก็จะใส่จะใส่เชื้อน้ำมันก็ใส่ลงไป ครับนะอันนี้สูตรเข้มข้นนะครับนะสูตรเข้มข้น อันนี้ก็สูตรเข้มข้นนะครับนะมันต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะออกเยอะเห็ดมันจะออกเยอะแล้วจะเก็บไม่ทัน นะครับนะมันจะเก็บไม่ทันเรื่องเราใส่เสร็จแล้วนี่ครับนะใส่บัวแบบนี้แล้วก็น้ำนะครับนะน้ำที่เราจะใส่ก็จะเป็นน้ำฝนนะครับนะน้ำฝนน้ำฝนใส่อันนี้ผมจะลดคือลดต้นไม้ไปในตัวด้วยนะครับ ใส่น้ำประมาณกี่ลิตรเนี่ยสิบลิตรวะไอ้บัวเนี่ยนี่นะครับนะ อ่าก็ประมาณหกร้อยห้าสิบซีซี อ่าแล้วก็รดเลยนะครับนะรดน้ำนะครับรดน้ำก็คือรดน้ำตอนเช้าของของเอ่อของของเห็ดไอของของนี่นะครับนะของ เอ่อของต้นไม้นี่ครับนะเพื่อเกิดความชุ่มชื้นเชื้อเห็ดมันก็จะลงไปด้วยแม่มันหน้ามันตามาตรงนี้เห็ดที่นี่ออกแน่ๆครับน้องผมเนี่ยรดเข้าไปครับรดเบาๆครับนะให้มันได้เข้าแล้วทุกต้นนะครับให้มันเข้าทุกต้น ถ้าตกตอนบ่ายมาเราค่อยมาใส่เชื้อเห็ดกันนะครับนะตอนบ่ายเราก็มาใส่ใส่เชื้อเห็ดกัน เนี่ยนะครับนะตอนบ่ายเราก็จะมาใส่เชื้อเห็ดกัน ลดให้อีกครับนะลดให้อีกให้เต็มที่นะครับนะ ให้มาได้เต็มที่เลย รดชุ่มๆเลยนะครับนะชุ่มๆไปเลย ให้มันจัดๆเลยนะครับนะ นี่นะครับนะให้มันจัดๆกันไปเลย ผลงานดีครับนะผลงานดีเขาถึงซื้อไปบอกต่อกันผลงานดีออกดีออกจริงครับนะ ออกจริงออกดีอ่านลงเข้าไป ชุ่มทุกต้นนะครับนะให้มันชุ่มทุกต้นเลย ใส่เข้าไปน้ำนองเตรียมถุงเลยก็ดีครับ นี่นะครับนะ ใส่ทุกต้น อ่ะนี่ครับแต่ว่าทำไมผมถึงราดแบบนี้ไปด้วยก็คือ ให้มันได้หลายอย่างขึ้นมา อ่ะแต่ความจริงแล้วราดแบบนี้สู้แบบใส่แบบก้อนเชื้อไม่ได้นะ ก้อนเชื้อจะดีกว่าเพราะมันอยู่ได้นานนะครับนะอยู่ได้นานนี่นะครับนะเราก็จะฝังลงแบบนี้นะเวลาได้ก้อนเชื้อมาเนี่ยนี่นะครับนะก้อนเชื้อแบบแข็งๆแบบนี้นะ นี่ก้อนเชื้อแบบเนี้ย นี่เราก็ปักลงไปในหลุมแบบในหลุมแบบนี้เลยนะยัดลงไป ประมาณสัก หนึ่งถึงสองข้อมืออย่างนี้ครับเสร็จแล้วและคราวนี้ผมก็จะถุงมาปิดนะครับนะถุงมาปิดยางรัดไว้ เพื่อให้เชื้อมันอบคราวนี้ครับนะเพื่อให้เกิดไวๆนะครับนะสิบห้าบาทครับตัวนี้ สิบห้าบาทนะครับนะไปส่งเองด้วยนะ ส่งเองด้วยที่บึงกาฬนะครับนะสิบห้าบาท นะครับนะวันที่คนถามว่าอุ้ยทำไมเดี๋ยวนี้อาจารย์เปลี่ยนแปลงไปมาก หุ่นดีขึ้น firm ขึ้นแต่งตัวดูครับรองเท้า Converse ด้วยนะครับใส่ Converse ทำงานด้วยครับนะข้างบนเป็นเป็นพืชพันธุ์ใส่ Converse ด้วย อย่างว่านะครับนะคนมันมีเป้าหมายนะครับนะคนมันมีคนของใจ คนมันมีคนของใจก็ต้องดูดีขึ้นนะครับนะทำอะไรมากขึ้นขึ้นมานะครับนะ เอ่อเอาความรู้ที่มีมาต่อยอดเป็นเงินทองนะครับนะสำหรับสมาชิกทุกคนนะครับนะที่ยังติดค้างอยู่นะครับนะทุกคนมีหนี้ครับทุกคนมีหนี้ผมก็มีหนี้เหมือนกันหนี้รถด้วยหนี้สมาชิกด้วยคนเราในเครือข่ายเดียวกันก็ต้องหยิบยืมกันมาเพื่อว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่เราไม่มีอันนี้ไม่ได้มาประจานตัวเองนะมันมีทุกคนนะมีน้อยมีมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีน้อยมากหนึ่งก็นี่ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะ ยางนาในปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ให้มันชุ่มดูดเข้าไปปุ๊บปั๊บมาเนี่ย นะครับเนาะแล้วก็ ตอนเย็นนะครับเนาะตอนเย็นเย็นๆครับเพิ่งจะใส่เชื้อใส่เชื้อเสร็จแล้วก็เราก็จะมาใส่ถุงพลาสติก อบไว้นะครับเนาะก็มัดถุงยางเย็นก็พร้อมส่งที่บึงกาฬมันจะทำให้เชื้อเห็ดเนี่ยเดินได้ไวด้วยนะครับนะนะให้น้ำมันกินด้วยแบบนี้ มันก็จะเดินได้ไวและเวลาไปปลูกนะครับก็ใช้ประมาณถ้าถ้าปลูกใหม่เนี่ย ประมาณสามปีออกดอกแน่นอนนะครับนะแล้วก็ทุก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 ไร่ทุกแปลงที่ผมไปลง อ่าไปลงยางนาให้นะครับนะไม่เป็นห้าร้อยพันหนึ่งแบบเนี้ยนะครับนะก็ต้องติดตามผลงานแล้วเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างอันนี้ไปไหมอะไรเราจะเราจะ support อีกด้านหลังอีกทีหนึ่งครับนะเออแต่เชื้อมันไม่ขึ้นใช่ไหมเอาเอาเชื้อไปเพราะเราทำเป็นไงเราทำเป็นเอาเชื้อไปไปไปโรยอีกไปหว่านอีกให้มันขึ้นมาให้ครบๆนะครับนะเจ็ดปีที่ผ่านมาครับเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ย เจ็ดปีที่ผ่านมาที่ทำของพวกนี้มานะครับก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีมากๆนะครับนะตอบรับกับฟาร์มต่างๆมากนะครับนะก็เลยเกิดการ ร่วมซื้อขายกันมาบางคนก็เอาแบบ <coughs> เอาเฉพาะเชื้อ เชื้อไปหว่านก็มีแต่น้ำเนี่ยไม่ไม่อยากให้ใช้เท่าไหร่หรอกน้ำเนี่ยคือเวลาฝนตกชุกๆแบบเนี้ยมันชอบกระจายชอบแบบละลายออกไปถ้าเอาเชื้อไปฝัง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 เนี่ยมันจะออกได้ดีกว่านะครับนะอ่ะนะครับนะเดี๋ยวตอนเย็นๆเรามาเจออีกทีหนึ่งกับการใส่เชื้อเห็ดเป็นก้อนให้กับสมาชิกดูกันนะครับหล่อนะนี่หล่อนะนี่ คนมันมีความรักมันเป็นอย่างนี้แหละครับนะมีความรักมีเป้าหมายมันจะเป็นแบบนี้นะครับนะอ่าเริ่มสงสัยแล้วเดี๋ยวอาจารย์เราไม่เคยพูดออกออกนอกวงนอกไม่ออกเลยเออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวก็รู้กันแล้วกันมันอยู่ที่เราครับนะอยู่ที่เรา อยู่ที่เรา ทำดีก็ได้ดีครับนะทำไม่ดีก็ได้ดี <coughs> ทุกวันนี้ความรักไม่ได้กอดก้อนเกลือกิน มันต้องมีตังค์ ตังค์ที่เราหาได้นี่ครับนะ มันถึงจะมีตังค์อ่ะนะครับนะเอาละนะครับนะเมื่อรดน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ทำอะไรต่อเข้าร่มครับ ก็มาคอนทงคอนเทนต์ก็อ่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับก็ไปตอบลูกค้าในเพจด้วยตอบสมาชิกตอบเพื่อนตอบฝูงไปหรือก็หาความรู้ใส่ตัวในเพจต่างๆเพื่อเกิดมูลค่านะครับนะเกิดมูลค่าทางสมอง ทางแนวความคิดนะครับนะอ่ะยางนานี่ก็เสร็จแล้วนะครับนะเดี๋ยวอาจจะเป็นคืนนี้นะครับในการห่มหอยแต่ช่วงนี้ครับเรื่องหอยนะครับนะหอยนี่ยังส่งให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าติดวันหยุดตั้งสี่วันหลังวันหยุดไปเลยส่งให้ทุกคนทุกท่านนะครับนะเอาฝากด้วยนะครับนะจากโอรุดุงชาดีฟาร์มอำนาจเจริญกับการ ลงเชื้อเห็ดยางนาสามชนิดนะครับอ่ะสวัสดีครับ